ลิซ่าใจบุญ ประกาศจัด Lisa Closet Sale เปิดตู้เสื้อผ้าส่วนตัวขายการกุศล บลิงทั่วโลกเตรียม F เรียกเสียงฮือฮาและสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนคลับทั่วโลก เมื่อ LLLOUD ต้นสังกัดของซูเปอร์สตาร์สาวลิซ่า และลิสา มโนบาล ได้ประกาศโปรเจกต์สุดพิเศษที่หลายคนรอคอย กับการจัดงาน Lisa's Closet Sale อีเวนต์เปิดท้ายขายของ หรือ Flea Market ที่จะนำเสื้อผ้าและแฟชั่นไอเทมส่วนตัวของลิซ่ามาจำหน่าย โดยรายได้ทั้งหมดจะถูกนำไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศล โดยไม่หักค่าใช้จ่าย ทาง Official ของ LLLOUD ได้โพสต์ประกาศอย่างเป็นทางการว่า Welcome to Lisa Closet Sale, a one day only flea market ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น โดยจะเป็นการรวบรวมเสื้อผ้าและไอเทมแฟชั่นสุดรักสุดหวง ที่ลิซ่าเคยใช้งานจริง ซึ่งแต่ละชิ้นล้วนมีเรื่องราวและความทรงจำ ทั้งคอลเลกชันใหม่และเก่า เรียกได้ว่าเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต ที่แฟน ๆ จะได้ครอบครองไอเทมชิ้นโปรดของศิลปินที่รัก Detail งาน Lisa Closet Sale วันที่และเวลา วันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ตามเวลาประเทศเกาหลี สถานที่ Space DOOR กรุงโซล ประเทศเกาหลี วิธีการเข้าร่วม ผู้ที่สนใจจะต้องทำการจองคิวล่วงหน้า ผ่านลิงก์ Naver Booking ซึ่งจะแชร์ผ่านทาง Instagram Stories เท่านั้น ข้อควรรู้ก่อนไปงาน ทาง LLLOUD ได้เน้นย้ำถึงนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม โดยภายในงานจะไม่มีการบริการถุงพลาสติก จึงขอความร่วมมือให้ผู้ที่มาร่วมงานนำถุงผ้าหรือถุงช้อปปิ้งมาด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าลิซ่าจะเดินทางมาปรากฏตัวที่งานด้วยตัวเองหรือไม่ ทันทีที่ประกาศนี้ถูกเผยแพร่ออกไป โซเชียลมีเดียก็แทบแตก เหล่า Blinkers และบรรดาแฟชั่นนิสต้าต่างคอมเมนต์แสดงความตื่นเต้น และเตรียมตัวกดจองคิวกันอย่างล้นหลาม เพราะนี่ไม่ใช่แค่การช้อปปิ้งธรรมดา แต่ยังเป็นการได้ทำบุญร่วมกับศิลปินที่รักอีกด้วย งานนี้บอกได้คำเดียวว่า วอร์มนิ้วรอกด F กันได้เลย สุดท้ายอย่าลืมกดตามๆให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะ สวัสดีค่ะ